ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเรียนรู้การใช้งานเครื่องพิมพ์สามมิติกันนะครับผม สำหรับวันนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์สามมิติรุ่น DaVinci Mini W Plus นะครับ สำ อ่า เราก็มาดูการใช้งานกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องนะครับผม เริ่มจากเปิดเครื่องเลยครับ รุ่นนี้สวิตช์เปิดเครื่องจะอยู่ด้านหลังนะครับ ปุ่มนี้ เปิดเครื่องนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่อง เครื่องจะทำการขยับเข้าสู่ Home Position นะครับ แล้วก็จะมีไฟสีเขียวติดขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็ลากสาย ยู เอส บี ของเครื่องนะครับ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะหลังจากนั้นเรามาเข้าโปรแกรมที่เครื่องคอมพิวเตอร์กัน สำหรับโปรแกรมนะครับผม เราจะเปิด XYZ Maker Suite ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ XYZ Print นะครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาสู่โปรแกรม XYZ Print นะครับผม เราก็จะเจอหน้าจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราดูอันดับแรก ชื่อเครื่องเรานะครับผมว่าตรงกับที่เราต่อไว้ไหม DaVinci Mini W Plus นะครับ ต่ออยู่ที่ช่อง ยู เอส บี คอม ห้า อันนี้แล้วแต่คอมพิวเตอร์นะครับ บางรุ่นอาจจะ คอม สี่ คอม หก ก็แล้วแต่นะครับผม ถัดมานะครับ มาดูที่หน้าแดชบอร์ด โอเคครับ หน้าแดชบอร์ดนะครับผม เครื่องขึ้นสถานะว่าพร้อมนะครับ จะมีอยู่สามไอคอนนะครับ ไอคอนแรกเป็นหัวฉีด จะบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิหัวฉีดเท่าไหร่ เส้นพลาสติกนะครับ เส้นพลาสติกเหลือเท่าไหร่ และใช้เป็นชนิดอะไรอยู่นะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นการติดตั้งนะครับ เป็นการขยับการปรับเทียบการปรับระดับต่างๆนะฮะโอเค เมื่อเครื่องพิมพ์เราพร้อมนะครับ เราก็เตรียมพิมพ์ชิ้นงานได้เลย เริ่มจากปุ่มนี้ครับ ปุ่มที่เป็นรูปลูกศรชี้ลงล่าง อันนี้จะเป็นการนำเข้าไฟล์เข้ามา กดเข้าไปครับ กด Open เลือกไปยังไฟล์ที่เราต้องการ ไฟล์ที่รองรับเนี่ยจะเป็นไฟล์ .stl นะครับ หรือว่า .obj ก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็น .stl จะง่ายจะสะดวกกว่านะครับผม เลือกมาชิ้นงานเรานะครับ โอเค โหลดเข้ามาแล้วนะครับผม ฝั่งที่เขียนว่า XYZ Printing ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้คือด้านหน้าของเครื่องเรา นะฮะ ตัวชิ้นงานถ้าเราต้องการจะปรับอะไรนะครับ ให้เรากดไปที่ชิ้นงานจะมีไอคอนขึ้นมาให้นะครับผม อันแรกเป็นปรับขยับซ้ายขวานะฮะตามแกน นะครับผม แกน x แกน y แกน z นะฮะ แล้วก็กด reset ถ้าต้องการกลับสู่ค่าเดิมก็ reset เขาได้เลย หรือเราจะใช้เมาส์แล้วก็คลิก ซ้ายแล้วก็ลากไปตามจุดต่างๆก็ได้ แต่วิธีนี้จะปรับความสูงไม่ได้นะครับ งานจะติดอยู่กับพื้นตลอด ถัดมานะครับเป็นการหมุน หมุนตามแกน x y z เหมือนกันนะครับผม หมุนตามแกน x y แล้วก็ z นะครับ บางครั้งเราหมุนไปสเปซสปะนะครับผมต้องการกลับสู่ท่าเดิมก็ให้กด reset ชิ้นงานก็จะกลับสู่ค่าเดิมเราให้ ปุ่มถัดมาเป็นการขยาย ขนาดชิ้นงานนะครับผม เราจะใส่เป็นอัตราส่วนก็ได้ต้องการกี่เปอร์เซ็นต์เราก็กรอกไปได้เลยนะครับผม ชิ้นงานดั้งเดิมคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าต้องการย่อลงให้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ ห้าสิบ ไปได้เลย ห้าสิบ กดเครื่องหมายถูกนะครับ ชิ้นงานก็จะเล็กลง ทีนี้ถ้าเราต้องการกลับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมให้เรากด reset นะครับผม เพราะว่าเราไม่สามารถกด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อกลับเป็นเท่าเดิมได้นะครับ ถ้าจะกลับเป็นเท่าเดิมด้วยการให้ขนาดต้องเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาจะคิดขนาดใหม่ตาม ตามชิ้นงานที่เราปรับไป อันนี้เป็นขนาดระยะนะครับ อันนี้หน่วยจะเป็นนิ้ว ถ้าต้องการหน่วยเป็นเซนติเมตรก็เปลี่ยนได้ด้านล่างนะครับผม ด้านล่างจอเลยนะครับ อ่า หน่วยจะเป็นมิลลิเมตรครับ โทษทีครับผม หน่วยจะเป็นมิลลิเมตร ถ้าเรากดปุ่มสม่ำเสมอไว้อยู่ ไม่ว่าเราจะปรับแกนไหนไปขนาดเท่าไหร่ อีกสองแกนที่เหลือจะขยับตามให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างนี้ผมปรับแกน Z ขึ้นเป็น ห้าสิบ นะครับ อ่า แกน X ขึ้นเป็น ห้าสิบ Y กับ Z ก็จะขยับตาม โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าต้องการปรับแค่ข้างเดียวก็กดปุ่มคำสั่งนี้ออกไปนะครับผม เพิ่มเป็นห้าสิบ อ่า มันก็จะขยายแค่แกนนั้นแกนเดียว โอเคครับ ถัดมาเป็นการวางชิ้นงานด่วนนะครับ กดเข้าไป ถ้าเราต้องการให้ชิ้นงานด้านไหนสัมผัสกับ ฐานพิมพ์นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปจ่อไว้นะครับ จะเห็นเป็นแถบสีเขียวๆว่าด้านเนี้ยจะลงไปแตะที่ฐานพิมพ์ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็เขาจะจะแสดงตัวอย่างให้เราดู สำหรับการพิมพ์นะครับ ผมแนะนำให้เอาด้านที่เรียบลงชิดกับฐานพิมพ์ นะฮะไม่ควรเอาด้านที่งอหรือว่าด้านที่ชิ้นงานลอยแล้วก็มีรายละเอียดเยอะลงกับฐานพิมพ์นะครับ แนะนำให้เอาด้านที่เรียบ เมื่อเราปรับขนาดปรับ การวางตำแหน่งอะไรจนพอใจละ เราก็จะมาเตรียมพิมพ์กัน นะครับ ให้เรามาที่หน้าพิมพ์ นะครับ หน้าพิมพ์เราเช็คปุ๊บ อันดับแรกเลยโปรไฟล์ ให้เราเลือกเส้นให้ตรงกับที่เราใส่ไว้นะครับ อย่างเมื่อกี้กลับไปที่หน้าแดชบอร์ดเราใส่เป็น พี อี ที จี ไว้ เราก็มาเลือกเป็น พี อี ที จี นะครับ ซึ่งโดยปกติกดแค่นี้เราก็สามารถพิมพ์งานได้แล้ว เพราะทาง XYZ เขาได้เซตเครื่อง และเส้น มาให้ match กันอยู่แล้ว ค่าต่างๆไม่จำเป็นต้องปรับเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดเตรียมได้เลย แต่ถ้าเราต้องการจะปรับนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำให้ปรับ ให้เรามาดูที่หน้าทั่วไป หนึ่งคือความหนาแน่นของ เนื้อพลาสติกที่ฉีดเข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าชิ้นงานด้านในเราเนี่ยจะกลวงหรือว่าจะตัน นะครับ ปกติจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราต้องการเพิ่มขึ้นก็ดูตามเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับผม ก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แทบจะ แข็งแรงแล้วนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับผม ถ้าเป็นงานที่ต้องรับแรงเยอะหน่อย ผมอาจจะแนะนำเป็น สามสิบ หรือ ห้าสิบ แต่ถ้าเป็นงานพวกความสวยงามไม่ได้รับแรงหรือรับน้ำหนักอะไรใช้ที่ สิบ ก็ได้ครับผม เพราะว่าเราปรับพวกนี้ยิ่งค่าเยอะมันก็จะใช้แมทใช้วัสดุเยอะขึ้น ใช้เวลาในการพิมพ์เยอะขึ้น นะครับ ถัดมาอีกอันที่แนะนำนะครับ ความสูงของชั้น การพิมพ์เนี่ย เครื่องพิมพ์จะทำงานโดยฉีดพลาสติกออกมาทีละชั้นต่อกันเรื่อยๆจนเป็นรูปร่างงานนะครับ ยิ่งความสูงแต่ละชั้นมีขนาดเล็กเท่าไหร่ งานเราก็จะยิ่งละเอียดมากเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกนี้เราจะแลกมาด้วยเวลา ยิ่งละเอียดยิ่งใช้เวลาเยอะนะครับผม อันนี้ก็ แล้วแต่ว่าเราต้องการระดับไหน อาจจะลองพิมพ์มาชิ้นหนึ่งดูก่อนก็ได้ที่ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสาม อ่า ถ้าเราต้องการละเอียดเพิ่มขึ้นเราก็ค่อยไปปรับเอาทีหลังนะครับผม โอเค อันนี้ผมก็ใช้ค่าปกติของซอฟต์แวร์เลยก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ หน้านี้แนะนำสองอย่างคือความหนาแน่นและความสูงของชั้นนะครับผม ถัดไป การสนับสนุน การสนับสนุนคืออะไร การสนับสนุนคือการที่ ชิ้นงานนะครับ เราจะเห็นว่ามีบางจุดลอยอยู่ อ่า อย่างตรงนี้ นะครับ ตัวหางของอ่าแมวเขานะครับผม จะเป็นช่องว่างอยู่ ซึ่งถ้าไปพิมพ์ด้านบนเนี่ย ชิ้นงานอาจจะร่วงลงมาได้นะครับ อาจจะต้องมี support ขึ้นมารองรับเขานิดนึง อาจจะเป็นเสาหรือเป็นอะไรสักอย่างขึ้นมารองรับเขา นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปไล่ทำไล่เช็คทั้งชิ้นงานเนี่ยก็คงไม่ไหวนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มนี้เลย การสนับสนุนเปิดไว้ นะครับ ตัวโปรแกรมจะคำนวณให้เองว่าตรงไหนควรใช้หรือตรงไหนไม่ควรใช้ นะครับผม อันนี้ถ้าไม่ควรใช้เขาก็จะไม่ขึ้นให้ ถ้าควรใช้เขาจะขึ้นให้เลย อ่า เมื่อเราเซตค่าอะไรเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเตรียม ครับ แล้วก็รอสักครู่ โอเค เมื่อเราเตรียมเสร็จนะครับ หน้าตาชิ้นงานเราจะเปลี่ยนไปกลายเป็นสีส้มๆละ ซูมเข้าไปนะครับ เราจะเห็นเป็นชั้นเป็นชั้น อันนี้คือความสูงของชั้นที่ผมบอก ก่อนหน้านี้นะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นให้ สีน้ำเงินตัวนี้คือการสนับสนุนนะครับผม อ่า อย่างอันนี้อันตรงคางตรงคางแมวเขากลัวจะหล่นลงมา เขาก็จะฉีดตรงนี้ให้ อ่า อย่างตรงนี้ตรงหางที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ เขากลัวจะหล่นลงมา เขาก็จะฉีดขึ้นมาให้นะครับผม เมื่อเราได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับอ้อ ด้านซ้ายมือนะครับ เขาก็จะบอกระยะเวลาในการพิมพ์ ความยาวเส้นที่ใช้ นะครับ แล้วคำสั่งตรงนี้จะเปลี่ยนจากเตรียมเป็นพิมพ์ นะครับ งานชิ้นนี้เราสามารถบันทึกเก็บไว้ได้ ถ้ารอบหลังเราต้องการกลับมาพิมพ์งานเดิม เราก็เปิดไฟล์ตัวนี้แล้วสั่งพิมพ์ได้เลย แต่ไฟล์ตัวนี้จะไม่สามารถปรับแก้ความสูงของชั้นหรือความหนาแน่นได้แล้วนะครับ ก็คือจะพิมพ์ได้เป็นตัวเดิมเป๊ะๆเลย นะ โอเค เมื่อเราพร้อมจะพิมพ์ละ อ่า เดี๋ยวเราจะไปใส่ เส้นที่เครื่องกัน นะครับ
ครับอ่าเรามาต่อกันที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเตรียมเครื่องละสำหรับการพิมพ์ เริ่มจากนี่เลยครับผม เราติดตั้งตัวเส้นก่อนนะครับ ตัวเส้นนะครับผมแนะนำให้ตัดปลายเส้นให้แหลมนะครับผม เพื่อเดี๋ยวเขาจะได้ช่วยเราโหลดเส้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ถัดมาเราดูที่ด้านข้างเครื่องครับ เราจะมีแกนอยู่ ตัวนี้เป็นโลสำหรับแขวนเส้นนะครับ เราเอาเส้นใส่เข้าไปได้เลย มันจะลงล็อกพอดี นะฮะ พอเอาเส้นใส่ไปปุ๊บ ด้านบนตรงกันเลยครับ เขาจะมีช่องสำหรับใส่เส้นอยู่ นะครับ ให้เราเอาเส้นที่เราตัดปลายแหลมไว้แล้วเนี่ย ใส่เข้าไปในช่องนั้น นะฮะ ใส่เข้าไป ทีนี้ เมื่อเราดันเข้าไปเนี่ย มันจะติดนะครับ ให้เราง้างเหล็กตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกเส้น ง้างเหล็กนิดนึง แล้วก็ดันเส้นขึ้นไป จะเห็นว่ามีเส้นโผล่ขึ้นมาในท่อนะครับ ในท่อด้านบน นะครับ ให้เส้นโผล่ขึ้นมาในท่อด้านบน นะครับ ให้โผล่ประมาณนี้ก็เพียงพอละ แล้วเดี๋ยวเราไปสั่งโหลดเส้นกันในโปรแกรม โอเค แล้วก็เข้ามาที่โปรแกรมนะครับ
โอเคครับ หลังจากเราเตรียมเส้นที่เครื่องเสร็จนะครับผม ให้เรามาที่หน้าแดชบอร์ดในโปรแกรมนะครับผม ไปที่เส้นพลาสติก นะครับ แล้วก็กดบรรจุเส้นพลาสติกครับ โอเค เขาก็จะบอกวิธีเราคร่าวๆนะครับผม แล้วเราก็กดเริ่มต้นได้เลย เครื่องก็จะเริ่มทำความร้อนนะครับ เมื่อความร้อนถึงจุดที่เครื่องกำหนดไว้ ตัวเครื่องก็จะเริ่มทำงานโหลดเส้นเข้าไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่ง อ่าก็โอเคครับ หลังจากความร้อนได้ที่นะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานละ เดี๋ยวเขาก็จะโหลดเส้นเข้าไป อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่เครื่องเลยนะครับผม
ลองดูครับ ตัวเส้นค่อยๆวิ่งขึ้นมาละ นะครับ ตัวเส้นจะค่อยๆวิ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวตัวเส้นจะวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆตามท่อนะครับผม แล้วก็มาสู่หัวพิมพ์ โอเคครับ เส้นก็จะค่อยๆไหลออกมาแล้วนะครับผมจากหัวพิมพ์ เราก็รอจนมันไหลออกมาเรื่อยๆก็ได้ครับ เดี๋ยวเครื่องเขาก็จะหยุดเองนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง ตัวเส้นที่เพิ่งไหลออกมาเนี่ยยังร้อนอยู่นะครับ ก็พยายามอย่าไปโดนเขา นะฮะ ให้เขาทิ้งตัวลงมาหน่อย ถ้าอย่างเป็นด้านล่างอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ร้อนละ พอจะจับได้นะครับ แต่ถ้าช่วงเนี้ย ยังร้อนอยู่นะครับ ช่วงประมาณตรงนี้ยังร้อนอยู่ ไม่ควรไปโดน โอเคครับ เดี๋ยวรอเขาโหลดเส้นสักครู่หนึ่ง
ครับผมหลังจากเราเห็นเส้นไหลออกมาจากหัวพิมพ์แล้วนะครับ เราจะรอให้เส้นไหลออกมาหัวพิมพ์จนหยุดเลยก็ได้ หรือเราทิ้งไว้ให้เขาไหลออกมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วมากดเสร็จสิ้นก็ได้นะครับผม กดเสร็จสิ้นเลย โอเค ตอนนี้เครื่องของเราก็พร้อมจะพิมพ์เข้าไปอีกขั้นหนึ่งละนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ที่เครื่องกันนิดหนึ่งว่าเส้นที่ไหลออกมา พร้อมขนาดไหนนะครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เตรียมไฟล์จะพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นเราก็โหลดแล้ว ทีนี้เรามาเตรียมฐานพิมพ์สักนิดหนึ่งนะครับผม มาดูกันที่ฐานพิมพ์ นะครับ ฐานพิมพ์นี้เราติดตัวอ่าสติ๊กเกอร์นะครับผม เป็นหรือจะใช้เป็นเทปกาวย่นก็ได้ ได้เหมือนกัน เทปกาวย่น เทปกาวกระดาษนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานที่ฉีดออกมาเนี่ยติดได้แน่นขึ้น นะครับ วิธีก็คือพอเราติดสติกเกอร์เรียบปุ๊บให้เราใช้กาวนะครับ เป็นกาวแท่ง เป็นกาวแท่งแบบนี้นะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผม ทาลงไปบนฐานพิมพ์ตรงจุดที่เราต้องการพิมพ์งาน นะฮะ ทาลงไปเลยนะครับผม พอทาแล้วเท่านี้เครื่องเราก็พร้อมที่จะ พิมพ์งานละ เดี๋ยวเราไปสั่งพิมพ์กันในโปรแกรม นะครับ
หลังจากเราเตรียมฐานพิมพ์เรียบร้อยนะครับ เราทากาวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เครื่องเรานะครับ พร้อมแล้วสำหรับการพิมพ์นะครับผม ให้เรากลับมาที่หน้าพิมพ์นะครับผม แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ เครื่องก็โปรแกรมก็จะส่งข้อมูลไปให้ที่เครื่องนะครับ ตรงนี้ถ้าต้องการดูสถานะต่างๆของเครื่องนะครับ ให้กลับมาที่หน้าแดชบอร์ด นะครับ โอเค เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนสถานะให้ว่าตอนนี้ทำความร้อน ตอนนี้เริ่มการพิมพ์อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ก็หลังจากเครื่องนะครับ เริ่มพิมพ์นะครับ ตัวโปรแกรมเราสามารถปิดได้เลยนะครับ เพื่อเป็นทำงานอย่างอื่น หรือสาย ยู เอส บี สามารถถอดได้ครับ ไม่ต้องเสียบค้างเอาไว้ นะครับผม แต่ก็รอดูให้มันเริ่มพิมพ์ก่อนสักนิดนึงนะครับผมก่อนจะปิดหรือก่อนจะถอดสาย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรอดูต่อกันที่หน้าเครื่องพิมพ์กันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้เครื่องเราเริ่มพิมพ์ละ แต่เส้นเราใสไปหน่อยอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เขาก็จะเนี่ยเขาก็จะพิมพ์งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเขาจะพิมพ์เส้นข้างๆนี้ก่อน เราเรียกว่า test line เส้นนี้สำคัญยังไง อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีตอนหลังนะครับผม ตอนนี้เราก็ ปล่อยเขาพิมพ์งานไปได้เลยนะครับ จนกว่าจะเสร็จ ครับ อ่า ตอนนี้เครื่องเราก็พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ ฐานพิมพ์เขาจะเลื่อนออกมานะครับ ให้เราแกะชิ้นงานได้ง่ายๆ หัวพิมพ์ก็จะเลื่อนขึ้นเพื่อหลีกทางให้เรานะครับผม อ่า เรามาดูชิ้นงานกันดีกว่านะครับ โอเค ชิ้นงานเรานะครับผม เป็นรูปน้องแมวนะฮะ วางโทรศัพท์นะครับ อ่า ก็จะเห็นเป็น layer นะครับ อ่า เห็นเป็นชั้นก่อนหน้านี้ นะครับผม เห็นเป็นชั้นๆก่อนหน้านี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการให้ละเอียดเพิ่มขึ้น สามารถเข้าไปปรับได้ในตัวโปรแกรมที่ตรงความสูงของชั้นนะครับ จาก ศูนย์จุดสาม อาจจะเหลือ ศูนย์จุดสอง ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ว่าต้องการความละเอียดขนาดไหน นะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์งานเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดปุ่มตรงนี้ด้วย ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไฟกระพริบนะครับ ให้เรากดไปหนึ่งครั้ง เขาจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวและเราก็จะพร้อมสำหรับการพิมพ์งานต่อไป ครับผม